เร็วๆๆๆวิเข้ามา
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้
เข้ามา
เอาห้องสวนเดียว
ขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีนะคะผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอมาอยู่พบกับกูชิเบลแมนนะคะ หรือในช่อง YouTube อโศกไป68นะคะ วันนี้เราเล่นแบบ hotel ซึ่งสิ่งแรกที่เราพบคือ ปีศาจตัวสีแดง เอ้ยตัวสีดำหน้าตาสีแดง ถูกต้อง
ตัวดำตาแดง
เองเราคิดออกแล้ว
ไม่ใช่หรอก มันแล้วตอนนี้เราอยู่กับหมาป่าผู้ที่กำลังตกมันนะอยู่ตอนนี้นะคะนั่นก็คือ
เดี๋ยวตรงข้าง ฝั่ง
302
werewolf
ข้างฝั่งนี้ละกัน
ห้องผมนะ 302
เดี๋ยวข้างฝั่งเนี้ยข้างล่างอ่ะ
อ้าวห้อง 302ห้อง
จะ
รีบสั่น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 รีบ
เป็น
โอ้
เดี๋ยว
สั่น
รีบสั่น
จะสร้างเป็นสวน
<laughs> ไม่ใช่หรอกเราว่าข้างนอกแผ่นดินไหวมีแผ่นดินไหว
เป็น
เราว่าข้างนอกมันมีแผ่นดินไหว
ใช่ใช่
เฮ้ยเหลือ4คนว่ะ อ๋อไอหัวแดงมันน่าจะอยู่ห้องนี้นั่นแหละไอหัวแดงอะ เนี่ย302ชั่ว ไอหัวสีแดงนั่นตายแล้วแหละไอตัวที่ชื่อว่าพอเปอร์พเพียบอะน่าจะตายแล้วแหละ
ถ้า
ไม่แน่นะ
มันตายแล้วมันตายแล้วไอคนที่ชื่อพบเพียบอะไรนั่นน่ะมันตายแล้ว
แค่นี้ก็สามารถ
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวก็
เดินได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วนี่ไง4คนพอดีเลย
อยู่สัก มาได้ไงวะ
มาได้ไงวะ
แค่นี้ก็
เดี๋ยว
ได้แล้ว
นี่แหละ
มาได้ไงวะทะลุกำแพงมาเหรอ
มาได้ไงวะนี่แหละประเด็นมาได้ไง นี่เคมลองทำดิเนี่ยนี่คือการนอนแบบหมุนสปิน <laughs> คือการนอนแบบหมุนสปิน นี่คือเขาเรียกว่านอนไม่หลับนอนละเมอไงเขาเรียกว่านอนไม่หลับ แซ่แซ่แซ่
อันนี้เป็น เอาของไว้ตรงไหนอะ
นี่คือการ คอเนี่ยนี่คือการนอนกลนคิมคอคอ
ไหนไหน
คอ เฮ้ยมีคนอยู่หน้าห้อง
ได้ได้ได้
แหมหน้าแต่ละคนนี่ก็
เดี๋ยวเอง teleport มาหาเราแล้วกันนะ
มีความสุขกันดี
<laughs> เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม
หน้าทุกคนดูเศร้ากันหมดมีอยู่เด็กคนหนึ่งที่ยิ้ม
ยิ้มนี่ไงไอคนข้างขวาไงเหมือนแบบเป็นวัยรุ่นใจกล้าไง
ยี่มันยิ้ม
เขาบอกว่าอารามมันหยุดแล้วตัวแจ้งเตือนมันหยุดแล้วแล้วแจ้งแล้วขอเตือนคิมอย่างหนึ่งนะอย่ากระโดดลงตึกอีกนะเหมือนคลิปเหมือนไออันที่แล้วนะอย่านะ <laughs> อย่าเอาอีกนะไม่งั้นเราตีบอสคนเดียวนะเราไม่ไหวนะตอนนั้นตีคนเดียว เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกประโยคเดิมนอนดีกว่า ผ่านไปประมาณ 10 นาทีนอนไม่หลับเนี่ยละเมอนี่คือการนอนละเมอแบบ
เบื่อ
epic
จริง
เนี่ย <laughs> นอนละเมอแบบ epic
อันนี้ข้างล่างเสร็จแล้วนะแต่ว่าห้องน้ำจะเอาไว้ยังไงเดีย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตกเตียงนี่คือการนอนแบบ
ห้องน้ำเอา
epic
ห้องเล็กๆได้ปะ
bye โอเคนอนแล้วนอนนอนนอน
อ้าว
นอนนอนละเมอ
ไหน
เดี๋ยวนะทำไมมีเสียงเอฟทำไมมีเอฟเฟกต์วะว่า
ห้องน้ำมาตรงนี้ก็ได้นะ
ทำไมมีเอฟเฟกต์เป็นตัว Z วะ
ห้องน้ำเลย
ถ้านอน
เชอะต้องรอนานไหมวะ
แต่ว่ามันจะสร้าง
พอสมควร
ที่อาบน้ำยังไงอะสิ เองเราคิดออกแล้วจะสร้างที่อาบน้ำยังไง
เออ
มีอันนี้ สร้างเป็นแนวตั้ง
โอเคมันเหมือนมีประโยคแล้วเขาบอกว่า the monster is lurking อะไรเนี่ยแหละเขาบอกว่าห้ามนั่งที่นี่แล้วเขาบอกว่ามันมีโฟนโทรศัพท์อยู่ตรงอะไร <laughs> พี่สี <laughs> พี่สี
อืม
มันบอกอ๋อนี่ไง
ใช่
โอเคไปเลยคิมคิมรีบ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 ออกเลย
ต้องมีอ่างล้างหน้าล้างมือปะ
ไปลงบันไดได้ไหม
ต้องมีเหรอ
โอ้โหอ๋อออกไม่ได้ออกไม่ได้เราต้องเข้าลิฟต์
เดี๋ยวขอหาก่อน
มันไปลิฟต์กันไหม
ไม่มีแต่คนตามเราทั้งนั้นเลยว่ะ
เพราะเรามารอ
เอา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  ปิดเลยปิดเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์สั่นลิฟต์สั่น
ไม่ต้องมีได้ป่ะเพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันเปลือง
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไฟมันดับไฟดับไฟดับเอาแล้วเริ่มสีแดงแล้วเว้ยเริ่มสีแดงแล้ว
พื้นที่อ่ะ อ่างล้างมือเราเอาไว้
โอ้
โอ้โห
อ่างล้าง
ปลากลัวแน่นอนกระโดด obby parkour เราต้องทำใจแล้วแหละคิมเราต้องทำใจแล้ว
โรงแรมหรือพิพิธภัณฑ์วะ
<laughs> มันไม่ใช่อะไรแล้วแหละ
มีแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะมันให้ไปได้ยังเนี่ย รอนานมากเลย
พอขึ้นมาปุ๊บ มาก็ต้องเห็นห้องก่อนเลย
โอเคไปเลยไปเลย
ล้างมือของห้องครัว
ยังไปไม่ได้
อ๋อไปไม่ได้
ครัว
ไม่ใช่ว่าโมเลยพอนี่ไปปุ๊บนะไม่ใช่ว่าพอกระโดด obby ไปปุ๊บแล้วมันนี่เลยนะ แล้วโอ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วเว้ย
เอ๊ะนอนกว้างมาก
เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย เกือบตายอุ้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 ยจะตายแล้วอุ้ยเฮ้ยไม่น่าลงเลย อุ้ย โอ้ Somebody would do me the world
เพราะว่า ถ้าเกิด
โอ้ย
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
มีก็มีลูกค้าแบบ
เรียบร้อยโอ้ยดีนะที่เราไม่ตาย
วีโอ้โหวีแม่งเลือดแดงแล้ววี
เลือดแดงแล้วไงเมื่อกี้มันตกไปรอบนึงไง
เดี๋ยวรีบส่ง แล้ว
ไม่เราต้องไปผ่านเขาวงกตอีกต้องเจอหมาอีกคิมต้องเจอหมาอีก
ประตูเปิดเร็ว
<laughs> ไม่ใช่คิมแต่มันต้องเจอหมา
ประตู
<laughs> ต้องเจอหมาอีกคิมต้องเจอหมาอีกไปแล้วเฮ้ย
ว่าแค่นี้ก็สว่างแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะต้องยืนบนนี้ใช่ป่ะ ชีเดตมันเดตแล้ว
ดี
เป็นสร้างหลังคาได้เลย
เฮ้ย <laughs> ขึ้นดิ แล้วเลือดแดงอ่ะมันไม่รีแล้วอ่ะมันไม่รีให้แล้วอ่ะมันเลือดแดงปุ๊บแดงเลยมันแดงแดงแล้วแดงเลยอ่ะ
ผมเลือดเหลือง
ใช่เลือดเหลืองเราโคตร sad มากเลยว่ะ แต่ get out of here แล้วก็ไม่
อืม
get out อีกเนาะไม่ยืนอยู่บนตู้อยู่ได้ โอเคมีบันไดรีบปีนรีบปีนรีบปีนเราว่าต้องเจอหมาอีกแน่นอนคิมเราว่าต้องเจอหมาอีก
วีมัน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
หมาเจ้าเดิมอีกเชื่อ100%หมาเจ้าเดิม It look we almost back ข้างล่างแม่งเริ่มมีแดงๆนิดนึงแล้วข้างล่างเราก็ไปเลยไปเลยรีบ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  เดี๋ยวนะ
มันจะไปหลังคาเลยมั้ง
ไปหลังคาดิไปหลังคาก็ซวยดิเจอบอส ไปเราว่าเริ่มเราเลื่อนไม่ เดี๋ยวนะ โอ้โหท่วมหลังคาแล้วเริ่มท่วมจะถึง เดี๋ยวนะ
เออใช่ปะ โคตรร้อนเลยว่ะ
บาวีขึ้นลิฟต์ มาก็ท่วมจะเวอร์เกิน
เปิดแอร์ก่อน
เราโคตรกลัวมากเลยว่ะพอเลือดมันไม่รีอ่ะเบก้าไปเกมสยองเกมแนว story มันต้องรีให้นะ
เองเอางี้ไหมเดี๋ยวเองสร้างชั้นสามนะเดี๋ยวเราจะสร้าง
อ้าวเฮ้ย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 เดี๋ยวนะทำไมเปิดอีกอะ
สวนกลับเอง โอเค
ไป เราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ปาเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเฮ้ยเฮ้ยคิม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 เป็นไร
แต่ว่าข้างหน้า
โอ้สั่นสั่นสั่นโอ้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 
คิมเป็นไร
ถ้าได้แล้ว
ไหนๆมันสั่นยังไงวะ ข้างหลังคาเราโคตรกลัวมากเลยว่ะ
เอาอีกแล้ว
เราโคตรกลัวแบบเราพอผ่านเขาวงกตต้องเจอหมาอีกอะ
เอาแล้วกลับมา
คิมอะต้องนำแล้วเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วคิมต้องนำอย่างเดียว ว่าเราไม่อยากตายแล้ว ว่าเราอ่ะมีเรามีพรสวรรค์ rainbow อยู่บนหัวเนี่ยเห็นไหมมีพรสวรรค์ rainbow คอยมีคนช่วยอ้าวทำไมค้างอ่ะ อ้าว
ไม่น่าค้าง
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันรีบมา เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวนะเหมือนซูมออกไปข้างนอกได้
ต้องปีนขึ้นหลังคา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไหม
ไป
เดี๋ยวปีนเลยปีนเลย ปีนปีนปีนรีบปีน
ไหม ไหนเองเอาพื้นหญ้ามาลงให้เราหน่อย ได้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบ
ป้าโอเค
เกือบตาย โอเคมีน้ำดำๆขึ้นมาเห็นชัดเจนระวังคิมเดี๋ยวมันจะมีหมาอีกคิมต้องนำและคิมต้องนำ ขอบอกเลยนะคราวนี้คิมต้องนำอย่างเดียวแล้วว่าเรากลัวตายว่านี่เราเลือดแดงแล้วไม่รีอีกด้วย เราว่าเราลองออกไปไหม
มีแทนโต๊ะสนุก
อย่าหาทำ
จะต้องมีโต๊ะสนุกให้กับ
<laughs> อย่าหาทำ
ได้
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องมีโต๊ะสนุกแล้ว
อ๋อเว้นนี่ไงเว้นนี่ไงเว้นท่อเฮ้ยมีหมาคิมนำเลยคราวนี้คิมนำเลย
แต่ว่ามันมีพื้นหญ้าที่มันเป็นแบบบางๆอีกแล้ว
ตรงนี้มีหมาตรงนี้มีหมา ตรงนี้ก็มีหมา
เฮ้ยมาตรงนี้มีหมา
ตอนนี้ไม่เสกได้ใช่ไหม
คิมไปไหนแล้วอะหลงแล้ว
ไม่เสกคือได้
เร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งมาวิ่งมา
อ๋อโอเค เกือบแล้วเมื่อกี้เจอหมา